สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่หาบ่ได้กิน Channal มาพาพี่น้องมาเบิ่งแกงหน่อไม้ใส่หม้อนึ่งพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ใส่หม้อนึ่ง อยู่
สูตรแซ่บสูตรโบราณ
สูตรโบราณครับ พี่น้องหลายครับพี่น้อง อันที่ใส่หม้อมันบ่พอกัน อิหยังตัวนี้ยังนี่
ข้าวเบือ
ข้าวเบือ โอ้ น้ำข้าวเบือใส่แบบนี้เนาะ น้ำข้าวเบือ
เขาเจ้าสิหัวขวดแล้วนะน้องเว้ย
น้ำข้าวเบือครับ แกงหน่อไม้ใส่หม้อนึ่งพี่น้อง สูตรโบราณ สูตรโบราณ ใส่ข้าวเบือ กับเชฟปาราตรีครับ ราตรีศิลป์รุ่งลำเพลิน ครับพี่น้อง โอ้ย คนกุลักกุลักเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
ว่าไปใส่น้ำยานางไงเนี่ย
ท่านบ่ใส่น้ำยานางว่าซั่น แกงหน่อไม้ใส่หม้อนึ่ง
เคยเห็นบ่
น้ำยานางมาแล้ว น้ำยานางมาแล้ว
เดี๋ยวเด้ เดี๋ยวเด้ เอาลงอีกครึ่งหนึ่ง บัดเทื่อสิปรุงอีกครึ่งหนึ่ง พอ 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 มันสิโพดนะ
แกงหน่อไม้ใส่หม้อนึ่งพี่น้องเอ้ย
เคยเห็นบ่เด้
ครับ
ปลาลองจะปั่นหลายอยู่บ่ยานาง เสียแต่เขียวอยู่บ่
นี่ นี่ ซ้ำนี่ล่ะ ปั่นเบิดเลย หลายอยู่
ใส่ผักขานำ ผักชะอมเนาะ จะน้อยก็ใส่ แต่ว่าผมสิแบ่งไว้ถ้วยหนึ่ง ผักกะแยงก็ใส่ เออ เพราะว่าบ่ถืกกันกับผักขาปานใดนะครับ แบ่งไว้ถ้วยหนึ่ง น้ำยานางนี่ก็คั้นอย่างดี
ปั่นเลย
ปั่น ปั่น ข้าวเบือก็ปั่นคือกัน
ปั่นเลย
อันนี้พี่น้องหลาย อันนี้ยกหนึ่งนั่น ยกหนึ่งกินตำบักหุ่ง อันนี้น้ำยานาง เออ
โอ้ย คิดไปเอง
หนามันนั่งโตนั่งแนมหนาอีหลีนี่เว้ย
ผักกะแยง โอ้ ผักกะแยงนี่ตากแห้งไว้แม่นบ่
แม่น ตากแห้งไว้เด้ เจ้าได้ก็แบ่งเอา
บ่ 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 มีอยู่ ผักกะแยงตากแห้ง
ตากแห้งเอาไว้ดี
จะน้อยนี่แห้งหลายเนาะ น้ำหน้าเนาะ
แม่นอยู่ นี่นางก้อยหม้อน้อยเอามาแบ่งให้น่ะน้อมเร็ว
บ่ ผักกะแยง ผักกะแยงบ่แม่นผักกะแยงโขงนะครับนี่ ผักกะแยงโคก <laughs> ผักกะแยงนาครับ <laughs> เหมือนผักกะแยงโขง แต่ผักกะแยงโขงนี่แฮ่งสุดยอดกว่านี้อีก พี่น้อง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พี่นางก้อย เอากะปูดองมาเลย อยู่ในปุกปลาแดกมีอยู่ปุกหนึ่งน่ะ
ผักกะแยงโขงบ่
นี่น้ำยานาง
เออ
น้ำยานาง นางก้อยอยากใส่น้ำหลายอยู่นะ บ่เข้มข้น
โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่น้องพุ่นน่ะ
เพียงคอหม้อหนึ่ง
นี่
เพียงคอหม้อหนึ่ง
เต็มหม้อหนึ่ง ม่อนร่อนพี่น้อง พุ่นน่ะ มีหกล้อพร้อม
สุดยอด
หกล้อพร้อม เอ้ย
เอาเบิ่งที่ละ
นะพี่น้อง ถ่ายได้อีก 10
โอ้ย
เอาตัวใหม่ไปก็ได้ดอก
นี่
เอาหลายแล้วบ่ทันนี่ หนึ่งสิกินทัน
มาเลยครับ แกงถาด แกงถาด
หลายอยู่เหล้า หลายอยู่ในเหล้า
ซุ่มแซว ซุ่มแซว
เขาเจ้าแล้วมันเต็ม
ตัวนี้บ่ได้ใส่ผักขาเด้อตัวนี้ คุณต้องใส่ผักขา เออ นี่
อ่ะ นี่ อันไหนเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
บางนาสิกินหยังข้าวนั่น
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ บ่หาบ่ได้กิน Channal แกงหน่อไม้ใส่หม้อนึ่งพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องบ่หาบ่ได้กินนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ